ชี้เป้าแหล่งซื้อปลาแม่น้ำและอาหารทะเลราคาถูกสำหรับเจ้าของร้านอาหารที่ต้องการวัตถุดิบที่สดใหม่ หลากหลาย และราคาประหยัดวันนี้นะคะ สูตรลับหลังร้านมีพิกัดตลาดขายส่งปลาและอาหารทะเลแห่งใหม่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆ ห่างจากดอนเมืองเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่เขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมง และที่ที่เราพาทุกคนมาในวันนี้นะคะ ก็คือตลาดปลาและอาหารทะเลสี่มุมเมืองนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งขายส่งวัตถุดิบที่มีให้เราเลือกได้อย่างจุใจเลยค่ะ แถมยังมีราคาถูกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดๆที่มีครบทั้งกุ้งหอยปูปลาหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายขนาด หรือจะเป็นปลาน้ำจืดที่หาซื้อไม่ได้ง่ายๆ อย่างเช่นปลาจีนปลายี่สกปลานวลจันทร์รวมไปถึงอาหารป่าหาทานยากอย่างเช่นพวกกบ หมูป่า นกกระทา หรืออึ่งไข่ที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้ที่นี่ก็มีให้เลือกซื้อค่ะ เรียกได้ว่าถูกใจและตอบโจทย์เจ้าของร้านอาหารได้อย่างแน่นอนเลย ขอแอบกระซิบก่อนเลยนะคะว่าช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ด้วย ซื้อครั้งแรกถ้าเราซื้อครบ 5,000 บาท สามารถรวมกันหลายๆร้านได้เลยนำใบเสร็จมาแลกเงินสดคืนได้ทันที 1,000 บาททุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นยังได้คูปองเพิ่มอีก 2,000 บาทสำหรับการใช้ในครั้งถัดไป บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ เข้ามาด้านในตลาดเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าตลาดใหญ่มากๆ มีร้านน่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าเรามาเลือกซื้อวัตถุดิบที่นี่บอกเลยว่าไม่ยากค่ะ เพราะว่าทางตลาดเขามีการแบ่งโซนออกเป็น2โซนอย่างชัดเจน ก็คือโซนปลาน้ำจืด แล้วก็โซนอาหารทะเล เพื่อให้เราได้เลือกเดินซื้อได้อย่างสะดวกเลยค่ะ โดยในโซนปลาน้ำจืดนะคะ ก็จะมีปลาหลากหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลากดคัง ปลาชะโด ปลาจีน ปลายี่สก ปลาตะเพียน ปลาใน ปลานวลจันทร์ ปลาสวาย ปลาดุก และปลาอื่นๆอีกหลากหลายชนิดเลย รวมไปถึงอาหารป่าหาทานยาก อย่างเช่น อึ่งไข่ กบ หมูป่า นกกระทา หอยทราย หอยขมค่ะ มาต่อกันที่โซนอาหารทะเลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอยปู รวมถึงปลาทะเลอีกหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นปลาสาก ปลาเก๋า หรือว่าปลากระพงตัวใหญ่ๆแบบนี้ รวมไปถึงแซลมอนสดจากนอร์เวย์ด้วยค่ะ
มีตะเพียนครับปลายี่สกปลาจีนปลาในครับปลายี่สกมีที่ต้นแพปลาที่เดียวประมาณเกือบตันนะครับ800 โลราคาเดียวหมดเลยครับ35ครับทุกไซส์เลยถ้าของเรามาเยอะมาพอผมก็มีโปรโมชั่นก็คือ3โลร้อยส่วนมากก็นิยมมาไปทำเนื้อปลาทอดมันก็พวกนวลจันทร์ก็จะไปทำลาบขายตั้งแต่เช้ายันเย็น24 ชั่วโมงครับ
วันนี้แพปลาป่าชายก็มีปลาผีเสื้อจ้ะ พวกปลาสร้อย แล้วก็ปลานิลสด ปลาบึกกะจ้ะพี่ คือเราขายดี แล้วก็ลูกค้าจะมารับประจำทุกวัน ส่วนมากก็จะเป็นพวกร้านอาหารที่เขาจะมารับไป ก็มีทั้งปลาธรรมชาติ แล้วก็ปลาเลี้ยงค่ะจำพวกไข่ก็จะมีพวกไข่ปลาสลิดจ้ะ แล้วก็ไข่ปลายี่สก ไข่ปลาจีน อาหารป่าเราก็จะมีพวกหมูป่าจ้ะ กบ พวกนก พวกปลากดคัง ปลาชะโดอย่างเงี้ยจ้ะ กบเราก็ขายแค่โลละ100จ้ะ หมูป่าโลละ60จ้ะ นกเราก็ขายโลละ110 บาท ก็คือราคาส่ง แต่ค่าซื้อเยอะๆเราก็จะลดลงมาอีก เราขายไม่แพง เราเน้นเอาลูกค้าค่ะพี่
มีหอยจูบค่ะพี่เขื่อนลำปาว 40 บาทค่ะพี่ ถ้ายกถุงก็ 350 หอยทรายค่ะ มาจากเขื่อนลำปาวเหมือนกันค่ะเอาไปผัดเหมือนหอยลายได้เลย ปีละครั้งค่ะพี่ อึ่งไข่ มันจะอร่อยก็ตรงที่มันมีไข่นี่แหละพี่ อันนี้คนจะชอบ ไปต้มแซ่บเอาไปต้มใส่ใบมะขาม ขายอยู่โลละ 480 ไข่ล้วนๆเลยค่ะ ไข่ทุกตัว แนะนำด้วยจ้า ผู้ใดอยากกินต้มไข่ก็จ้ะต้มอึ่งค่ะ อึ่งไข่มาได้ตลาดสี่มุมเมืองจ้า ตลาดแพป่าเปิดใหม่แวะมาเบิ่งกันได้เด้อจ้า ขายถึกๆจ้า
ที่ร้านมีปลาดุกเป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะคะ แล้วก็รัสเซียค่ะ ราคาถูกกว่าพ่อค้าคนกลางค่ะ อันนี้คือเหมือนจากบ่อมาขายเองเลยค่ะพี่ ตอนนี้ขายส่งที่ราคาโลละ 44 บาทค่ะพี่ แล้วก็ปลารัสเซียค่ะ โลละ 40 ค่ะ มีปลาหั่นมีปลาแร่ค่ะพี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ กิโลละ 65 บาทค่ะพี่ ถ้าเกิดว่ามาจากเพจพี่ 10 แถม 1 เลยค่ะ ร้านชื่อเมืองราชาปลาดุกนะคะ อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะพี่ ร้านเราเปิด 24 ชั่วโมงค่ะพี่ มาได้ตลอดเลยค่ะพี่ พร้อมบริการเลยค่ะ
อันนี้มีสวายแล้วก็ปลาดุกปลาหมอด้วยครับปลาดุกมีครบไซส์ครับอันนี้ตัวใหญ่ประมาณ2โลครับอันนี้ไซส์เล็กนี่ประมาณโลกว่าครับโลละ40 บาท
กุ้งที่นี่สดที่สุดนะคะ มาจากฟาร์มใหม่ๆ ทุก 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเข้าทีค่ะ เน้นไซส์ใหญ่ขายดีสุด 280 ถ้าซื้อยกถัง 260 บาท วันหนึ่งที่ร้านขายอยู่ประมาณ 2 ตัน 2 ตันกว่า ถ้าอยากได้กุ้งสดร้านเจ๊เล็กนะคะ เข้าทั้งวันเนี่ยก็มาที่ตลาดปลาสี่มุมเมือง มีเข้าทุกวันวันละ 3-4 รอบ เพราะเนื่องจากเราเน้นสด เน้นถูก เน้นสด เน้นผู้บริโภคได้ของสด
ปลากระพงใหญ่กระพงแดงปลาสาบกระพงไซส์จานไซส์โต๊ะอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ปลาน้ำดอกไม้ปลาเก๋าสำหรับคนที่ต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้ต้องสั่งล่วงหน้าครับผมหาให้ได้ทุกไซส์ครับอันนี้ปลาซาลาเปาอันนี้ตาเดียวครับราคาถ้าซื้อเยอะเราก็ลดให้ได้อย่างกระพงใช่ไหมฮะไซส์นี้เหรอครับ220ครับผมปลาหมึกไซส์ใหญ่หมึกโกครับที่เขาไปย่างขายกันนะฮะแล้วก็มีหนวดปลาหมึกใหญ่นึกถึงปลานึกถึงกุ้งนึกถึงปลาหมึกต้องมาที่ร้านเจ๊เกียวตลาดสี่มุมเมือง
ปูม้าอวนลอยแล้วก็ปูลายเสือครับปูเราไม่มีโคลนครับแล้วมันเป็นปูที่ว่าลอยอวนมาแล้วก็เป็นๆเลยแล้วเราก็ปลดอวนแล้วเราก็น็อกน้ำแข็งแล้วก็มาที่แพเลยครับหอยนางรมเราก็อยู่ตัวละ25 บาทครับสดๆเลยครับอันนี้กุ้งแหทะเลแท้ครับในทะเลเลยครับไม่ใช่กุ้งแหเลี้ยงครับอันนี้ลายเสือธรรมชาติเหมือนกันมาจากทะเลแท้เลยครับที่อื่นไม่มีครับต้องมาที่นี่ที่เดียวครับตลาดสี่มุมเมืองครับ
แซลมอนสดจากนอร์เวย์ไม่ใช่แซลมอนแช่แข็งเป็นแซลมอนสดครับผมแต่ขายเป็นตัวกิโลละ550 บาทครับแล่ให้สไลด์ให้แพ็คแบบนี้ให้ไข่ปีกก็โลละ 1,100 ครับ
พี่ก็จะขายหอยแครงหอยแมงภู่แล้วก็หอยลายนะคะ ที่เน้นๆเลยจะเป็นหอยแมงภู่ของเรา หอยแมงภู่ของเราอ่ะจะเอามาจากบ่อเลยจากสมุทรสาคร พี่ไปเอามาจากบ่อเลยคือขึ้นมาสดๆเลยเป็นๆเลยพี่จะเน้นคุณภาพ ถ้าไม่ดีพี่ก็จะไม่เอามา ราคาไม่แพงนะคะค่ะโทรมาได้เลย
สำหรับเจ้าของร้านอาหารหรือว่าแฟนๆเพจสูตรลับหลังร้านที่ต้องการวัตถุดิบสดๆไปขายที่ร้านก็ดีหรือไปทำอาหารทานเองที่บ้านก็ดีแนะนำเลยค่ะว่ามาที่นี่ถูกใจแน่นอนเพราะนอกจากความสดแล้วก็ราคาที่ไม่แพงแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีบริการเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยไม่ว่าจะเป็นบริการขอดเกล็ดปลาบั้งเนื้อปลากำจัดเครื่องในปลาทำให้ปลาที่เราซื้อไปเนี่ยสามารถประกอบอาหารได้เลยทันทีและถ้าซื้อในปริมาณมากๆนะคะที่นี่เขาก็มีบริการขนส่งให้ถึงที่เลยที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีทุกคนค่ะ